ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ผมยังอยู่กับปีใหม่อยู่เลยนะฮะ ยังไม่ไปไหนจากปีใหม่นะฮะ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ จัดมาแล้วครับ นี่ฮะ มันคืออะไรครับ สัญลักษณ์แบบนี้ฮะ Apple ฮะ ผมจัดสิ่งนี้มานะครับ นี่ iPad Pro นะครับ ก็เลยจะมา unbox นะฮะ อันนี้เนี่ยผมซื้อจากไหนยังไงนะฮะ เดี๋ยวมาบอกกันแล้วก็ผมเนี่ย ตามหาของจนได้มานะ ตอนแรกอะ่ะผม walk in ไปแล้วก็ ไม่มีของนะครับสินค้าหมดอะไรเงี้ย ก็เลย หาวิธีสั่งออนไลน์ แล้วก็หาอะไรที่เราจะได้ส่วนลดในการใช้นะ เดี๋ยวมาบอกกัน อีกทีหนึ่งในคลิปนะ ตอนนี้ก็แกะกล่องกัน อันเนี้ยจริงๆเขา ผมแกะเช็คมาจากร้านแล้วล่ะ สั่งออนไลน์แต่ว่าไปรับที่สาขานะครับ ก็เปิดกล่องกันมาเช็คเครื่องนะครับ นี่ฮะ พอเปิดมาก็นี่เลยครับ เจอเครื่องเลยฮะ หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวฟอยล์ต่างๆ เอาไว้ก่อนนะครับ นี่พักเอาไว้ก่อน โอเค มาที่ตัวเครื่องนะครับ เปิดออกมาฮะ เปิดเครื่องเอาไว้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ นี่ฮะ มี สลักอยู่นะครับ เปิดขึ้นมาครับ แวบ ผมได้สี Space Gray มานะครับ นี่ นี่ เป็นไง สวยไหม นะ นี่ไง ด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่เปิดกล้องเซตสับ ยังไม่ได้setting ตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ เบื้องต้นเช็คที่ร้านมาก็เปิดเครื่องได้แบบนี้นะฮะโอเคครับไปดูในกล่องบ้างนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะครับ นี่ ตัวเครื่องเนี่ยรู้แล้วว่ามัน ก็คือตัวเครื่องนะ แต่เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูหน่อยนะฮะ อันต่อไปฮะ Design by Apple in California นะครับ นี่ คาดว่ามันคือคู่มือ แผ่นพับต่างๆนะครับ นี่ นะ ยินดีต้อนรับสู่ iPad Pro นะครับ อารมณ์แบบ manual ใช้งานประมาณหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างครับข้างในนะครับ คู่มือ ลำดับต่อไปก็จะเป็นตัว adapter charge นะครับ เนี่ย adapter charge เนี่ยสีขาวนะครับให้มาด้วยนะครับ แล้วก็สาย Type C นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ นี่ Type C นี่เนาะ หัวอันนี้ก็เป็น Type C นะครับ โอเค ให้ที่ชาร์จมาด้วยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ อันนี้ผมจัดมาเป็น iPad Pro 11 นิ้ว 2021 นะฮะ ไซส์นะครับ 256 กิกนะครับ นี่ให้ดูข้างหลังซะหน่อย นี่ เห็นไหม256 กิก iPad Pro 11 นิ้วนะครับ รุ่นเป็นนี้เป็น Wi-Fi นะครับ อันนี้ ที่ผมเลือกมานะครับ ไม่ได้เอาแบบ cellular มานะครับ เข้าใจว่า น่าจะไม่ได้ไปใช้ข้างนอกนะครับ ใช้อยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ย เลยไม่ได้เอา ตัว cellular มานะครับ โอเคครับ unbox ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ปีนี้ฮะ จัดไปครับ ปลายปีก็ เครื่องเล่นเกมนะต้นปีก็เอาอีกแล้วครับ จัดอันนี้มานะฮะ เข้าใจว่าเราจะ ทำ นะครับ การใช้งานเกี่ยวกับ iPad นะฮะแล้วก็ผมจะมา ใช้ในงานประจำแล้วก็งานส่วนตัวด้วย ก็เลยตัดสินใจซื้อมาครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ มาดูอีกทีว่าผมได้มายังไงนะครับ เงื่อนไขของเจ้าเครื่องนี้นะ แล้วว่าผม ได้ส่วนลดมาด้วย แล้วก็ การตัดสินใจซื้ออะไรต่างๆ หาของจากไหนยังไงนะ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าหลาย store อ่ะ มันเริ่มไม่มีละของขาดอะไรประมาณนี้ มันใกล้จะมีรุ่นใหม่ออกด้วยมั้ง ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาจัดกันต่อครับ สำหรับวันนี้ฮะลาไปก่อนนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ โอเคฮะสวัสดีครับผม